เหลือไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับผมของใหม่
อันนั้นน่ะถือว่า เขาก็ยังมี สูตรมาก่อน
ไป ขาดอะไรค่อยให้บอกมาเซเว่น ไม่ขาดหรอกขาด
เนี่ยวุ้นเส้นสดสด
เออขาดแต่ตังค์
ขาดตังค์
เนี่ยชีสก้อน ชีส
140 บาท อาจจะเกินงบหรือเปล่า เก็บเพิ่ม
เอาอันนี้ใส่ได้เออ
ใส่หมดเลยจ้า โอ้ไป1,000แล้วอะ
แค่นี้นะ
เออ แค่นี้ กี่คนได้ เยอะ
พี่เหรอก็มา
มา เป็นไฟ ใช่แล้วอยู่ตรงนู้นปะ
โจ เอาโคซอง โคซอง อยาก เอาไปกินกาแฟ
ด้านนี้ได้จ้ะ อันนี้ได้ค่ะ
โอ้ลืมบอกเขาเจ้ามา กินข้าวเหนียวสีพ่อ
ต้นอ่อม มีเห็ด ลิ้นจี่ไม่อร่อย99 บาท อืม ปลาหมึกย่าง
ขออนุญาตนะคะ
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่เลย 4,100 4,186 บาทจุด 75 สตางค์
เหลือ50 บาท
เบียร์ตอนหน่วยพอดีเลยเงินเหลือ
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวนี้จ้า
อันเนี้ยถือไว้เลย จะปน
เอาแต่ข้าวเหนียวมาซื้อไปไหม ไม่หนูไปเอาเองก็ได้เดี๋ยวจะรอพี่เหมียวจะ ไปเอารถ
เอาถุงน้อยๆอะ
เออ
ถุงน้อยหิ้วเดียว
ถุงหางกิโลก็ไม่ได้อันเดียว
หิ้วมาเอาก็ต้องเอารถ
เพื่อซื้อเบียร์ให้ตาหนุ่ยนะ
ไปกับพี่นุ้ยไป โอเคนี่ก็กดไลค์กดแชร์